สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศพบกันวันนี้ 5 ธันวาคม 2567 ช่องตองพรพรหมครับ ก็มาพูดมาคุยกับพี่น้องอสมครับ ช่วงนี้อสมครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ คุณหมอ ของท่านกำลังสอนพี่น้องอสมทั่วประเทศ ให้นับขาบเป็นนะครับ คำนวณว่าจะกินคาร์โบไฮเดรตกินอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลได้ ไม่เกิน วันละเท่าไหร่ ก็เรียกว่านับขาบกินข้าวได้ไม่เกินวันละกี่ทัพพี เพื่อในระยะยาวใครที่ปฏิบัติแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังพวกเบาหวานความดันและโรคแทรกอื่นๆไตวายไตเสื่อม นะไขมันในเลือดหัวใจหลอดเลือดอะไรก็ว่ากันไป เพราะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี่ มีสาเหตุการป่วยมาจากพฤติกรรมการกินอาหารเกินเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเกินนะครับ กินเกินเป็นระยะเวลานานสะสมก็ป่วยเป็นโรคได้ ในขณะเดียวกันก็มีพฤติกรรมทางกายที่ไม่เหมาะสมคือไม่ค่อยออกกำลังกายทำนองนี้ครับ ก็เรียกว่ากินไม่เป็นอยู่ไม่เป็นก็ป่วยในอนาคตนะ ทีนี้ถ้าไม่อยากป่วย กระทรวงสาธารณสุขเขาก็แนะนำเพราะว่าการที่มีคนป่วยเยอะๆ ในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่าโรค NCD นี่ ประเทศชาติเสียงบประมาณในการให้การรักษาในแต่ละปีเยอะมาก และให้บริการอื่นๆ กับผลที่ตามมาของโรคแทรกซ้อนในกลุ่มเบาหวานความดันทำนองนี้ครับ ถ้าป่วยแล้วควบคุม โรคได้ไม่ดี ก็มีโรคแทรกก็มี บริการที่ตามมามากมายซึ่ง เสียเงินมากนะครับรัฐบาลต้องเสียเงินมากโดยเฉพาะค่ารักษาค่าอยู่ค่ายาเนี่ยเบาหวานความดันในแต่ละปีเยอะมาก เสร็จแล้วเบาหวานความดันในกลุ่มที่มีโรคแทรกเนี่ยบางคนก็ไปฟอกไตนะครับ ฟอกเลือด ไตเสื่อม ผลที่ตามมาค่าใช้จ่ายก็สูง ทีนี้รัฐบาลเขาก็อยากจะให้ ในอนาคต กลุ่มผู้ที่กำลังจะป่วยนี่ไม่ป่วย กลุ่มที่ปกติก็ไม่พัฒนาไปเป็นกลุ่มเสี่ยง เขาจึงแนะนำให้ ทุกคนเนี่ยนับขาบเป็น พอนับขาบเป็นแล้วก็กินอาหารไม่เกินขาบ ในขณะเดียวกันก็ออกกำลังกายด้วยทำนองนี้แต่ว่าก่อนที่จะกระจายเรื่องเหล่านี้ไปให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศรับทราบรับรู้และปฏิบัติ เพื่อในอนาคตจะไม่ป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เขาก็ต้องสอนอสมก่อน ให้อสมนับขาบเป็นเสร็จแล้วก็สอนให้พี่น้องอสมไปทำงานแนะนำประชาชน เสร็จแล้วก็บันทึกข้อมูลในการแนะนำประชาชนลงในแอปสมาร์ทอสมนะครับก็ ขณะนี้พี่น้องอสมกำลัง ได้รับการฝึกอบรมและเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้อยู่ ในการประชุมประจำเดือนของรพสต.ก็เรียกอสม.มาประชุมก็สอนเรื่องนี้ไปด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสม.ครับเป็นงานยากนะ ยากตรงที่หนึ่งก็เราต้องทำความเข้าใจ และ รู้ชัดเจนก่อนที่จะไปแนะนำคนนะครับ ยากอันที่สอง แนะนำคนแล้ว แม้ว่าเขาจะรู้แล้วนะครับ เขาจะนับขาบเป็นเขาจะรู้ว่าแล้วว่ากินเท่าไหร่ไม่เกิน แต่พฤติกรรมในการเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเขาเปลี่ยนยากนะครับ เอาพูดง่ายๆว่าคนกินข้าวไม่อิ่มอ่ะ มันไม่อยากจะเปลี่ยนไปกินข้าวไม่อิ่ม คือพูดง่ายๆว่าถ้านับขาบแล้วกินไม่เกินขาบเนี่ยมันจะกินพอดีแล้วบางทีมันรู้สึกว่าไม่อิ่มด้วยนะ ซึ่งคนนี่ คนทั่วไป เวลากินต้องการกินให้อิ่มถ้าอาหารอร่อยมากก็กินเยอะทำนองนี้ มันจะเปลี่ยนเป็นกินไม่เกินขาบเนี่ยมันยากอยู่นะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องใช้เวลานานนะแต่อย่างน้อยก็ต้องให้พี่น้องอสม.รู้เรื่องนี้ก่อน และไปสอนเขาได้ ส่วนไปสอนพี่น้องประชาชนให้เขารู้แล้วเขาทำเป็นแล้วเขานับเป็นแล้ว ส่วนเขาจะทำหรือไม่ทำ ก็ต้องว่ากันไปในอนาคตอันยาวไกลว่าเขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหม ถ้าแน่นอนถ้าประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับพี่น้องอสม.เขาเปลี่ยนพฤติกรรม โรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็จะลดลงในอนาคตนะครับ มันก็เป็นปัญหาของประเทศชาตินะเพราะว่าประเทศชาติในแต่ละปีใช้งบประมาณมากในการดูแลผู้ป่วยไม่ติดต่อโรคเรื้อรังเยอะเยอะมากครับ พี่น้องอสม.ก็จะเป็นกำลังหนึ่ง ที่จะเปลี่ยนประเทศไทย ที่มีผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย มีเยอะทุกปี ก็ เปลี่ยนประเทศไทยให้มีผู้ป่วยรายใหม่ลดลงทุกปี ถ้าเปลี่ยนได้ก็จะเป็นคุณงามความดีของพี่น้องอสม.และเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและเป็นประโยชน์แก่คนทั่วไปที่เขาไม่ป่วย นะ บางคนป่วยตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะอายุ ยังไม่ถึง40ป่วยเป็นแล้วเบาหวานความดันสูงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กินไม่เกินขาบ มันมีโอกาสไม่ป่วยง่ายนะครับก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องอสม.ที่ปฏิบัติงานนี้นะครับในขณะเดียวกันเดือนนี้เดือนธันวาคม2567พี่น้องอสม.หลายคนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นอสม.ดีเด่น13สาขาระดับจังหวัดก็จะไปประกวดระดับเขตระดับภาคต่อไปก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคและ ประสบความสำเร็จ บางคนก็อาจจะทะลุเป็นอสม.ดีเด่นระดับภาค จากนั้นก็ประกวดระดับภาคจนทะลุเป็นอสม.ดีเด่น ในระดับชาติก็มีโอกาสจะได้ไปรับโล่ ที่กรุงเทพใน เดือนมีนาคม2568ในวันอสม.แห่งชาติต่อไปเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านครับนะครับพี่น้องอสม.ทุกคนทุกท่านครับ ทีนี้ไอ้คำถามที่มีพี่น้องถามมาบ่อย เมื่อไหร่จะเปิดรับคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกฌกสอสมอันนี้เคยพูดไปแล้วนานแล้วครับเราก็ไม่พูดบ่อย ย้ำเขาประชุมกันตั้งแต่เมื่อวันที่4ตุลาคม2567คณะกรรมการสมาคมฌกสอสมเขาบอกว่าจะรับแล้ว แต่ว่าก่อนจะรับนั้นต้อง สร้างหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติให้เหมาะสมก่อน จากนั้นจะประกาศออกมา แต่จนถึงปัจนี้เขายังไม่ประกาศรับแต่เขาจะประกาศรับอยู่นะครับ เราก็เคยถามสมาคมไป ก็ได้รับคำตอบคร่าวๆคือคำตอบอย่างไม่เป็นทางการนะครับเขาบอกว่าประมาณปี 2518 เร็วเร็วสุดก็ราวๆมีนา68ช้ากว่านั้นก็ไม่น่าจะช้ากว่าเมษาเขาบอก ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราเจาะลึกไปถึงกระบวนการการทำงานของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย พอสิ้นเดือน ธันวาคม 2567นี่ มันก็จะสิ้น ปีดำเนินการของปีพ.ศ. 2567แล้วพอขึ้นปีพ.ศ. 2568เนี่ยเขาจะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีก่อนสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยจะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ในปีพ.ศ. 2568ถ้าประชุมไวหน่อยก็ประมาณกุมภา ประชุมช้าหน่อยก็มีนาทำนองนี้ แต่มกรามันเร็วไปคงยังไม่ประชุม มกรา68คือพอสิ้นปีพศนี่เขาจะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีจะมีตัวแทนสมาคมตัวแทนจากสมาชิกฌกสอสมทั่วประเทศเป็นอสมเป็นตัวแทนจากจังหวัดต่างๆเข้าร่วมประชุม คิดว่าเรื่องคู่สมรสอสมเนี่ยเขาคงนำเข้าที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีก่อน เสร็จแล้วก็มีมติกันในตรงนั้นจากนั้นก็ประมาณเดือนมีนาน่าจะเปิดรับ ถ้าเร็วนะถ้าช้าก็เมษาเปิดรับนะครับพี่น้องอสมคู่สมรสอสมก็รอสมัครตอนนั้นจดทะเบียนสมรสกันไว้ด้วยนะครับใครยังไม่จดนะ อันนี้ตอบคร่าวๆ ประมาณปี2568นะครับเร็วเร็วเร็วก็มีนาช้ากว่านั้นก็ไม่น่าจะเกินเมษานะ อันนี้คือคำตอบที่มีข้อมูลล่าสุดเป็นแบบนี้นะครับ เดือนนี้พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการวันที่13ธันวาคม2567นะครับโอนเข้าบัญชีธกส ส่วนยอดหักฌกสอสมรอพรุ่งนี้ครับก็นี่แหละพรุ่งนี้อสมมีอะไร ก็สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยกรรมการสมาคมเขาประชุมกันในวันพรุ่งนี้ ประชุมในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องที่เขาประชุม รับสมาชิกใหม่มีกี่รายสมัครเข้ามารับรองเป็นสมาชิกทำนองนี้ สมาชิกเสียชีวิตมีกี่รายที่ทายาทส่งเรื่องมาขอรับเงินเขาก็จะเช็คว่ามีกี่รายจะหักจากเพื่อนสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่คนละกี่ร้อยเขาก็จะประชุมกันในวันพรุ่งนี้แล้วก็อีกเรื่องที่เขาประชุมกันก็ประมาณ การพ้นสภาพความเป็นสมาชิก คือคนที่หักไม่ได้ติดต่อกัน2เดือนแล้วสมาคมมีหนังสือทวงไป2ครั้งทวงแต่ละครั้งห่างกัน1เดือนแล้วจนครั้งที่แล้วนี่เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนยังหักไม่ได้คนที่เข้าเกณฑ์นี้เขาเอาเข้าที่ประชุมในวันพรุ่งนี้6 ธันวาคม 2567ก็จะให้ พ้นสภาพ พอให้พ้นสภาพแล้วเขาจะมีหนังสือแจ้งไปยังเจ้าตัว ใครอยากอุทธรณ์ใครอยากเป็นสมาชิกต่อก็ยื่นเรื่องอุทธรณ์และเตรียมเงินให้หักได้ ใครได้รับหนังสือว่าพ้นสภาพแล้วไม่ทำอะไรเลยก็พ้นสภาพไปเลย นะ อันนี้ก็พรุ่งนี้6 ธันวาคมจะมีการประชุมสมาคม ซึ่งถ้าหากเราหาข้อมูลได้ จากการประชุมสมาคมจะนำมาแจ้ง ว่ายอดหัก ฌกส อสม 13 ธันวาคมนี้จะหักเท่าไหร่ถ้าหาข้อมูลได้ในวันพรุ่งนี้ก็จะนำมาบอกแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องรอสมาคมเขาขึ้นข่าวทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการก็จะตามข้อมูลนั้นมาเล่าสู่กันฟัง ใน อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวข่าวสารมาพูดมาคุยกันกับพี่น้องอสม.ค่ำคืนวันนี้5 ธันวาคม 2567ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ